สวัสดีครับผม <laughs> พ้อกันคือเก่าเหรอครับพี่น้องกับช่างไม้ทีมงานคนล่าหนู วันเสาร์ เหมือนเดิมครับ เลาะ หาหนูคือเก่าเหรอพี่น้อง <laughs> แนวมันหมักเนาะ มื้อนี้ก็มาครับพ่อกับ พานขอด นายพานมือหนึ่งของทีมงานเฮามื้อนี้ว่าง มาเลยแล้วครับ ต้องมีตัวมีแต้มแน่นอน <laughs> เอารอเบิ่งก่อนพี่น้องสิเป็นได พ่อของแท้แล้วพี่น้อง โอ้ยปลา ขาวฟ้า <laughs> พ่อขวยหนูครับขวยหนู เนี่ย เบิ่งข้อง
แท้แท้
โอ้ อยู่ข้างเถียงหน้าน้อยเป็นไงปลามื้อนี้
บ่รอดดอก
บ่รอด <laughs>
คนนี่ล่ะบ่รอดฮ้อน
ฮ้อนอีหลีครับนี่ โอ้ดักไปหมดแล้ว เปียงใดมือแรงนี่ มารอชมผลงานนะครับเด้อ ตะเวนเริ่มตกดินแล้วครับพี่น้อง <laughs> คือสิพ่อแค่นี้แหละครับมือนี้ ใส่บ่วงไปประมาณ ร้อยร้อยกว่าหลัง ร้อยกว่าหลังนี่มือหมานก็ได้มือบ่หมานนี่ก็บ่ได้เลยนะครับ ของมันอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเอามือแรง รุ่นน้ำกัน ไปครับพี่น้อง ได้เวลาครับ เวลาประมาณ ทุ่มครึ่ง หลังพระจันทร์หลังวันลอยกระทง <laughs> เอา มันจะเป็นไงมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง จักสิเป็นจังไดเนาะครับ เฮาใส่ไว้แล้ว รถอัดเฟียงอัดฟางก่อน แล่นน้ำก้นครับ บ่วงเฮาสิยังอยู่บ่ <laughs> ใส่ไว้แล้วครับนี่นี่ครับบ่วง รถอัดเฟี้ยงคนอัดน้ำก้นครับ โอ้ พี่น้อง งูอย่างนั้น เหมือนมันโอ้ตัวใหญ่ มันจะเป็นงูแสงแสงอาทิตย์บ่ ทั้งคนเอื่นว่างเลยเนาะครับนี่ ตัวนี้ครับตัวนี้โอ้ ผมก็บ่ถือกันหรอกครับก็งูถอยแล้ว <laughs> ส่งมีอาการพี่น้องส่งยาติงติงหึ หึ ส่งยาติงติงพี่น้องโอ้ ใช่ล่ะ โอ้ แต้มแรกของช่างไม้ คืนนี้ไฟนี้แต้มแรกครับพี่น้องแต้มแรก สวยๆเลย เอาเอา แล้วครับแต้มแรก ใส่งามๆเลยครับสวยๆดูอ่อนๆ โอ้ เปิดหัวสวยแล้วพี่น้อง <laughs> เข้าถุงนับหนึ่งครับ ถ้าเข้าถุงแล้วนับหนึ่งได้พี่น้อง <laughs> ลุ้นกันต่อครับ ยังเหมือนเดิม หลังนี้ก็ยังคือเก่าครับ อันนี้ก็ยังคือเก่าเลย อ่า ใส่บ่แม่นเลยพี่น้อง <laughs> นี่ยังคือเก่า นี่ก็บ่ผ่าน นี่ก็บ่ถือครับ อืม หลังนั้นส่งมีอาการพี่น้อง มีอาการแล้วมีอาการ เรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่สองของสร้างไม้ครับ ลอยครับ แต้มที่สองของสร้างไม้ขึ้นนี่ ใส่งามๆเขาเอิ้นใส่ปิ่งครับรุ่นนี้เรียบร้อย มีอาการอีกแล้วพี่น้องโอ้ยบักไง ไงพี่น้องบักไงบักไง โอ้บักไงเลยครับ พี่น้องบักบักไงตัวนี้ โอ้ มาแล้วครับสร้างไม้มานี่ ติดตามผ่านขอด จะมีตูมีแต้มบ่ มียัง โอ้ ไปพี่น้อง เข้ากับมาพอจุด เอ่อ ที่เขาไทยให้เห็น ห้วยหนู ตอนหัวค่ำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน สิมีตัวมีแต้มให้เฮาบ่ที่พ่อยืนยืนเป็นนายแบบอยู่ ช่วงหัวค่ำนะครับ เอา นิ่งสนิทเลยครับ ข้างล่างนะครับ เงียบกริบ ขวยเลยครับอยู่นี่ หลังนี้ก็ไม่มีหยังครับ เบิ่งแต่ละหลังนิ่งเลยครับ เบิ่งเบิ่งปลาหญ้า <laughs> เบิ่งปลาเข่าปลาเฟี้ยง ถ้าถือหนู มันสิดิ้นครับ อันนี้ เงียบกริบ แสดงว่า <laughs> บอแบ <laughs> เหมือนเดิมเลยครับ หลังนี้ก็ยังคือเก่า หลังนี้ หลังนี้ก็ยังคือเก่า หลังนั่นก็คือเก่า หลังนั่นก็คือเก่า ถ้าถึงยามมื้อเช้าบ่ครับพี่น้อง ออกเดึกบ่ นี่ครับควย บ่มีหยังเลยครับ หลังสุดท้ายที่เราใส่อยู่จุดนี้ ยังคือเก่า สงสัยหนูออกเดึกพี่น้อง รุ่นกันมื้อเช้าแล้วครับ โอ้ หมดแล้วน้ำ พูน แนวสิเฮ็ดกินแรง โอ้ตายตายตาย <laughs> เหยียบโดนปืนหมอขวม นี่แนวเฮ็ดกินแรง ทั้งพุ่นพ่อหนึ่งเข่า ปิ้งครับวันนี้ เมนู ปิ้งแล้วก็ก้อยใส่ประกอบ แซ่บๆ โอ้ เมนูก้อยครับวันนี้ ก้อยหนูมาเด้อมาเด้อ
ยิงพักกันจองสิ
<laughs> มาครับมาครับกินข้าวแลงตอนดึกๆ เรียบร้อยครับ กินข้าว ยังผ่านขอด <laughs> กินข้าวแล้วก็ ข้าวเต้น มื้อเช้ามาแล้วครับ รุ่นกันต่อ มื้อนี้ กินข้าวอิ่มแล้ว ข้าวเต้นนอน มื้ออื่นว่ากันไหม สวัสดียามมื้อเช้าครับ เอา มาดูน้ำกันต่อยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง เมื่อคืนก็ สำหรับของสร้างไม้ก็ได้สามแต้มครับ ผ่านขวดเพิ่นได้หา พ่อยังบ่มีแต้มครับ มาเบิ่งกันตอนเช้าว่าผู้ใดสิหมาน <laughs> เอาแล้วพี่น้อง แต้มแรกยามมื้อเช้าครับ อยู่ โอ้ตายเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาแต้มแรกมันมันยามมื้อเช้า เรียบร้อยครับแต้มแรก ใส่งามๆครับนี่ แต้มที่สองครับ <laughs> ใส่อีแม่อีแม่ ใกล้ๆกันครับ แต่ว่าตัวนี้พี่น้อง ห้อยแตกหมดบ่เป็นหมาวะครับนี่ พูดนะครับ เป็นคล้องไป หมาลงมานี่นี่บวง เอา รุ่นกันต่อครับ โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้หนูทองขาวครับ <laughs> หนูทองขาวพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งนับคือเก่า เห็นหดห้อยเลือดพี่น้อง นี่ครับ ขาด ขาดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เห็นแต่ห้อยเลือด ป้าแตกๆพี่น้อง โอ้ยขาดอีกแล้วครับนี่ ขาดอีกแล้ว เบิ่งห้อยเมื่อวานน่าจะแม่นห้อย เอ้า เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ แสดงว่า หมาเนี่ยนี่ครับ เพราะว่าเพื่อนเพิ่นอยู่เถียงหน้าเพิ่นอยู่ใกล้ หลังติดกันเลยกับที่ใส่อยู่แถวนั้น สิได้กลับไปหาแม่อยู่ครับหามันถิ่มไว้แบบนี้ นับคือเก่าครับนี่อีกหนึ่งแต้ม ขาดอีกแล้วพี่น้องนี่เลี้ยงส่งบ่วงผมออกมาอยู่นอกๆพี่ โอ้ย เรียบร้อยอีกแล้วครับนี่ โอ้ บ่ขาดยังอยู่ตัวนี้พี่น้องโอ้ยว่ามันขาด เอาหนูกันนะพี่น้องว่ามันขาดคือจังหลังเมื่อกี้เมื่อกี้ขาดอยู่หันครับ นี่หลังนี่แหละบ่ได้ทายครับ อันนี้อยู่อยู่ครับเนี่ยเอาหนูก่อน <laughs> แต้มหนึ่งครับเมื่อกี้นี่นึกว่าขาด <laughs> เอาสวยๆอยู่ดอกครับ เขาอีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง นะครับ แถวกอไผ่ เมื่อคืนบ่ได้มายาม <laughs> ยามมื้อเช้าเป็นจั่งใด ไปครับ ลุยกันต่อ ฮู้ล่ะ <laughs> บ่ได้มายามครับมื้อคืนนี่ เป็นจั่งใดสิอยู่ไว้ให้เฮาก็บ่บ่วงที่มันบ่ ขาดไปหลังหนึงครับพี่น้อง หลังนี้บ่เห็นครับนี่หมายโฟม ใส่ไว้ตรงนี้ครับนี่ปองนี่ จักสิไปใส่ โอ้ คือสิบ่เห็นหรอกครับเรื่องของส่ง <laughs> ไปอีกแล้วพี่น้องบ่ได้มายามเมื่อคืนนี่ขาดหนึ่ง หายหนึ่ง โอ้ยขาดออกมาพี่พี่น้อง บ่วงไผบุนี่ บักไงเลยจนเน่า ขาดแล้วออกมาตายนี่มันหมากัดออกมากับบ่บ่จักครับนี่ <laughs> นี่อยู่ในนี่ บอกเกี่ยวกับของผมที่ขาดนะครับที่หายนะอันนี้ของเพิ่น <laughs> บักไงเลย เอาแล้วครับผ่านคอร์ด เออ เป็นได้ที เรียบร้อย อืม กีกกีก <laughs> เรียบร้อยแล้วยังไม่เศร้า บ่คันสรุป สงครามยังบ่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ต่อครับพี่น้อง แตกอีกแล้วสั่นผ่านขอด
ล้วน
นั่งหนาพูดมูอยู่คน โอ้ เปลว
ขออนุญาตเอาหนูนะครับพี่น้องมันสิขาด เอ
โอ้้
ย
อีแม
ใส่ใส่จิ้ม่จิ้มครับ
ใส่อีแม่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเขากลับไปเช็คยอดกันอยู่บ้านกับพ่อมีตัวมีแต้มให้อยู่ครับ เดี๋ยวกลับถึงบ้านเขาไปเช็คยอดกันครับ <laughs> เช็คยอด <laughs> ถุงนี้สอง ถุงนี้ก็สอง ถุงนี้ แปด ถุงนี้ หกโอ้ สิบกว่าอยู่ดอก